JR Picture ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ ผมชื่อธงทิว อยู่โรงเรียนเนี่ยมานานแล้ว อยากบอกว่าโรงเรียนเนี่ยน่าอยู่มากๆ ถามว่าน่าอยู่ยังไงน่ะเหรอ เดี๋ยวผมจะพาไปดู โรงเรียนเนี่ยอาคารเรียนก็ปลอดภัย อุบัติเหตุก็น้อยมากๆ โรงเรียนเนี่ยห้องเรียนก็สะอาด น่าเรียน เหมาะกับการเรียนรู้มาก คุณครูเนี่ยก็ตั้งใจสอน นักเรียนก็ตั้งใจเรียน โรงเรียนเนี่ยเพื่อนๆก็น่ารัก มีแต่คนดีๆทั้งนั้น ทั้งดีต่อกาย แล้วก็ดีต่อใจด้วย เวลาครูถามอะไรหรือไม่เข้าใจอะไร ก็ต่างแย่งกันยกมือ ผมอะยกไม่ทันกับเขาสักทีเลย <laughs> โรงเรียนนี้พี่โตก็ชอบมาดูแลน้อง ดูแลดี ดูแลอย่างกับไข่ในหินเลยล่ะ โรงเรียนเนี้ยน้องก็ไม่น้อยหน้า รักพี่เหลือเกิน ให้ความเคารพพี่เหลือเกิน ว่านอนสอนง่าย บอกอะไรก็เชื่อไปหมด และสุดท้ายโรงเรียนนี้มีการใช้แอปพลิเคชัน moeSafetyCenter ทำให้เมื่อมีปัญหา เราก็สามารถรายงานได้ทันที เป็นยังไงบ้างล่ะครับ โรงเรียนของผมน่าอยู่ใช่ไหมล่ะ